เอาละครับผมการสวัสดีครับเราเข้าสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ThaiMon สองพันยี่สิบห้า กันนะนะครับผมนะเกมโปเกมอนมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทางระบบ iOS แล้วก็ Android หรือใครจะเล่นผ่านโปรแกรมจำลอง แอล ดี Player Nox Player BlueStacks นะฮะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เช่นกันเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับมาวันนี้บอสมาเป็นที่เรียบร้อยละเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับของรางวัลอะไรกันบ้างสำหรับบอสเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมนะเทศกาลฮาโลวีนเริ่มต้นขึ้นแล้วกิจกรรมสะสมของรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน point เลยนะคุณดูนะอันนี้ใครไม่เล่นเดี๋ยวไปเล่นกันด้วยนะครับลูกอมสีต่างๆเนี่ยเปิดได้อะไรบ้างนะผมนะลองไปดูได้เลยนะครับผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะฮะสำหรับลูกอมเนาะแล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินนะครับผม จนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาก็พรุ่งนี้นะครับผมนะผู้ชมพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายละเติมเงิน ห้าสิบ เท่านะฮะใครอยากจะจัดก็รีบจัดกันแล้วกันเนาะไทมอนพาร์ทซีซั่นแปดคลิปทำไว้แล้วนะผมใช้จ่ายเท่าไหร่ได้ของอะไรยังไงไปดูได้เลยนะผมท่านผู้ชมอันนี้ปิกาจูเนาะเติมประมาณ สี่ห้าพัน นะครับผมนะก็ได้หนึ่งตัวแล้วก็อันนี้เป็นตัวซันนะฮะซันตัวนี้ก็เติมประมาณ แปดพัน บาทนะครับผมนะจะได้ซันมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูบอสกันดีกว่านะครับผมนะว่า ตียังไงได้ของอะไรกันบ้าง ดูสิ บอสบอสอันนี้นะฮะบอสพิเศษนะครับผม อ้าว กิจกรรมจริงๆมันเปิดแล้วนะ เดี๋ยวนะ บอสพิเศษเอ้ยเดี๋ยวผมลองเข้า ลองเข้า ไอ ดี สายเติมน้อยสักครู่นะคนดู อ่ะ เดี๋ยวลอง swap มาเซิร์ฟสามเจ็ดเด้ นี่ swap มาเซิร์ฟสามเจ็ดก่อน เซิร์ฟสามเจ็ดเซิร์ฟสามเจ็ด อ่ะ เออแปลกนะของเซิร์ฟสามสิบเจ็ดมาแต่ว่าทำไมของเซิร์ฟหนึ่งมันยังไม่มาวะน่ะ อ่ะเดี๋ยว test ของเซิร์ฟสามเจ็ดก่อนแล้วกัน ไหนดูซิ ซิกนายค้นพบแล้ว อ๋อนี่เป็นของเราเหรอของฉัน อ่ะลองดูฮะ อันนี้จะเป็นเศษโปเกมอนนะคนดูนะ ผู้เล่นที่เคลียร์ มะเหมี่ยวคุณมะเหมี่ยว อ่ะ ลองดูฮะ ดูว่าตีได้กี่ครั้งนะครับผมนะดูว่าตีได้กี่ครั้งกันบ้างอ๋อนี่ไงคุณดู ได้เป็นฟักทองฮาโลวีนมานะคุณดูนะ drop จากกิจกรรมนะฮะ แล้วก็เป็นหมวก อ๋อได้หมวกมาเพิ่มด้วยนะคุณดู โอเค หมวกเนี่ยมันสามารถหาได้จาก กองทรายนะครับผมนะช่วง กิจกรรมมาใหม่ๆอ่ะน่าจะจำกันได้นะคุณดูอ๋อมันตีได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ ครั้งเดียวต่อคน ไหนของคนอื่นดิ โอ้ คือที่มันเด้งขึ้นมาซ้ายมือเนี่ยตีได้อย่างละครั้งคนดู ตีได้อย่างละครั้งนะครับผมนะเนี่ยฮะ พอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับของเรื่อยๆเลยนะ คือถ้าเซิร์ฟไหนคนค้นพบเยอะนะครับผมมันก็จะตีได้เรื่อยๆนะฮะเนี่ยดูดิ เซิร์ฟไหนที่คนค้นพบเยอะมันก็จะตีได้เรื่อยๆนะครับผมตามนี้เลย แต่ว่า หนึ่งตัวเนี่ยมันตีได้แค่ครั้งเดียวนะคนดูนะถ้าไหนที่เราตีไปแล้วมันจะขึ้นว่าท้าทายแล้วเห็นปะ มันจะขึ้นว่าท้าทายแล้ว อ่ะ นี่ แล้วก็เศษฟักทองเนี่ยก็จะ drop ทุกตัวเลยนะแต่จะ drop มาก drop น้อยก็แล้วแต่รอบนะฮะ แล้วก็มันจะมีเศษนะครับผมตัวละครด้วย อ่ะบางตัวก็เหลือเวลาหกนาทีบางตัวก็เหลือสี่สิบนาทีนะฮะมันแล้วแต่ตัวนะคนดู อันนี้เดี๋ยวปิดไว้ก็แล้วกันเนาะจะได้ไปเร็วหน่อย ได้หมวกมาสองฟักทองมาหนึ่งอันนี้เหลือห้าสิบเจ็ดนาที แปลว่าเราต้องเข้ามาดูตลอดนะเนี่ย ว่าฟักทองแบบ ของใครเกิดแล้วบ้างอะเนาะเนี่ยฮะไออันหลังๆเนี่ยเวลาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหม เนี่ยอันไหนที่มันอยู่เป็นช่วงแรกๆมันก็จะ เอ่อเวลาหมดเร็วหน่อย เวลาใกล้จะหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่อันบนๆอันไหนที่เวลาเหลือเยอะๆนะผมนะมันก็จะอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนแล้วนะตัวละครเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ โปเกมอนที่เราต้องตีนี่คือเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะ วันนี้สมองมันเป็นอะไรวะเนี่ยสมองไม่ไบเลยว่ะ feel เหมือนแบบพูดไปคิดไปอ่ะ เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลไงคนดู สมองอาจจะเอออาจจะอ้องหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวสักสี่สห้าทุ่มก็น่าจะพักผ่อนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลอีกวันหนึ่ง วนอยู่แต่กับโรงพยาบาลนะช่วงนี้นะ ทั้งวี่ทั้งวัน สมองเออสมองอ้องหมดละเนี่ยเก็บหมวกเก็บไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เออแต่แปลกทำไม ทำไมเซิร์ฟไอ้นี่ผมยังไม่เปิดวะเนี่ยเซิร์ฟสิบสามอะ แต่เซิร์ฟสามเจ็ดเปิดแล้วเฉยเลย อ้าว เคลียร์ไปแล้วเหรอ เอามันมันเต็มรายวันแล้วนี่ว่าคนดู เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนครั้งท้าทายบอส สูงสุดต่อวันแล้วอ่ะชิบหายแล้วไง แปลว่าเรา เราตีตัวละครที่ โอ้รู้งี้ไปตีตัว เอส เอส ดีกว่าว่ะถ้าผมไปตีตัว เอส เอส เนี่ยดูดิ โอกาส drop ของมันก็น่าจะได้เยอะกว่าด้วยอ่ะ เนี่ย มันมี triple S ด้วยนะคนดูมันมี สาม เอส ด้วยนะอ๋อนี่ไงเนี่ยข้างบนซ้ายโอ้โหเหี้ยตากูแม่งตาฝาดตาโง่อีกแล้ว มัน ศูนย์ทับสิบเนี่ย มันท้าทายได้สิบครั้งต่อวัน มันท้าทายได้สิบรอบต่อวันโอ้โหเหี้ยแล้วผมดันไป ท้าทายตัวที่มันเป็นตัวระดับ S หมดเลย ถ้าผมท้าทายตัว Triple S เนี่ยน่าจะดีนะแล้วจำนวนการท้าทายมันจำกัดแค่สามคนด้วยเดี๋ยวดิสามคนเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเฮ้ยเอ้ยอุตส่าห์เจอตัวดีๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูอันนี้หน่อย ไปดูในกระเป๋าหน่อย วิธีการเล่นนะคนดูนะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเปิดฟักทองฮาโลวีนก่อน อ๋อนี่ได้ของอัพนะครับผมนะได้ของอัพมาแล้วก็ หมวกแม่มดอ่ะไหนดูหมวกแม่มดดิ อ่า อ้าวหมวกไปไหนวะน่ะ เมื่อกี้เราเปิดได้หมวกอยู่นะ ยี่สิบอันน่ะถ้าจะไม่ผิด อืม อ๋อนี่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 อยู่นี่ หมวกแม่มด ไหนดูซิ กล่อง นี่เดี๋ยวค่อยมาแลกแล้วกันนะฮะ หยิบของก่อน แล้วก็เดี๋ยวนะ อีกตัวหนึ่งรอมันเกิดนะฮะ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละผีอะ เวลามันเกิดมันจะอยู่แถวๆเนี้ย เหมือนรอบที่แล้วอะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาอันนี้ก็แล้วกันนะคนดูนะอ่ะคนดูคร่าวๆประมาณนี้แหละเซิร์ฟใครเกิดแล้วบ้างนะไอตัวบอสเนี่ยมาคอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกัน ไอตัวเซิร์ฟสิบสามผมบอสแม่งยังไม่มาเลย ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันนะฮะก็อย่าไปตีมั่วเหมือนผมก็แล้วกันนะเวลาจะตีก็ตีตัวที่มันเป็น สาม เอส นะฮะเนี่ยมันจะมี tier ระดับ S ปกติธรรมดาทั่วไปเลยแบบเนี้ยแล้วก็ไอตัวแบบ สอง เอส แล้วก็ สาม เอส นะฮะ Triple S เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาตีตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับผมนะน่าจะเป็นของที่ดีที่สุดแหละแล้วพอเราตีเสร็จอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นหมวกเนาะเป็นหมวกกับไอตัวฟักทองเมื่อกี้เราก็มาเปิดนะแล้วก็ได้ของไปพอได้ของเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็เอาของมาแลกตรงนี้ได้เลยเนี่ย เนี่ยก็แลกไปเลย นี่ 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 ส่วนอันนี้ ฮาโลวีนอ่ะเปิดแรกไปเลย อ่ะ พวกฉายงฉายาลูกอม โอเค แล้วก็กล่อง นี่ ฉายากับกรอบโปรไฟล์นะฮะ กรอบโปรไฟล์อันนี้นะฮะ แล้วก็ฉายาอันนี้เนี่ย อธิบายไปรอบที่แล้วละสำหรับฉายาคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะไม่ได้มีอะไรเยอะมากก็แค่มาตีบอสตรงนี้แหละนะครับผมอย่าลืมไปตีกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมนะตีตัว สาม เอส เท่านั้น